สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัปเดตข่าวสารของสโมสรวันนี้ก็รวบรวมเอามาฝากกันนะครับเอ่อหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ในการเสริมทัพปี สองพันยี่สิบสอง ครับวันนี้เราจะมาขยี้เรื่องนี้กันหน่อยนะตอนนี้มี สอง ชื่อหลักๆที่บาร์ซ่าให้ความสนใจแล้วก็พยายามดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้อย่างที่บอกไปตลอดนะครับว่าตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรน่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเพราะว่าตอนนี้ครับที่สเปนนะเขาเปิดให้แฟนบอลเข้ามาชมเกมได้ตามปกตินะเกือบๆจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะก็เริ่มต้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับการเงินเนี่ยมันก็จะค่อยๆไหลกลับสู่สโมสรไหนจะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องของเอ่อ ผู้สนับสนุนต่างๆที่ตอนนี้เดี๋ยวบาร์ซ่าก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ด้วยก็จะมีเม็ดเงินเนี่ยหมุนเวียนเข้ามานะครับสื่อบอกว่าตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมเนี่ยบาร์ซ่าน่าจะมีเงินในการใช้เสริมทัพได้อย่างน้อยก่อนก้อนแรกเนี่ยคือหกสิบล้านยูโรสองคนนะที่พูดถึงก็คือดานี่โอโมกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับวันนี้มีสื่อมารายงานเรื่องนี้เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เรื่องอื่นๆครับอาการบาดเจ็บของเซจินโยเดสเป็นยังไงบ้างจะทันเกมที่จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกในวันอังคารนี้หรือเปล่าและอีกหนึ่งสิ่งที่อยากนำเสนอคือเรื่องบทสัมภาษณ์ของซลาตันอิบราฮิโมวิชในฐานะที่เป็นอดีตนักเตะของบาร์ซ่าด้วยนะครับเขาออกมาเปรียบเทียบตัวเองกับคริสเตียโนโรนัลโดและลิโอเนลเมสซี่โอ้โหบอกเลยว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่เด็ดสระตีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อช่องทางออนไลน์บนหน้าจอยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักกุ๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่า แอปดูฟุตบอลทางเลือกออนไลน์ ดูบอลสด เช็คผลบอลทุกคู่ทุกลีกผ่านแอปดูฟุตบอล เฉพาะระบบ Android ครับ ใครที่ใช้ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยก็อดใจรออีกหน่อย ทีมงานกำลังจัดการอยู่นะครับ อย่างแรกเนี่ยอยากให้มาดูบทสัมภาษณ์ของซลาตันก่อนนะ ก็จริงๆซลาตันเนี่ย โดนเอาไปทำเป็นบทสัมภาษณ์ปลอมเยอะมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าด้วยบุคลิกของเขาที่ดูเป็นคนมีความมั่นใจสูง ดูเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าซลาตันเนี่ยเป็นนักเตะชั้นยอดเหมือนกัน วันนี้หลังจากใช้เวลาในการเช็คแล้วพอสมควรนะครับ ก็ยืนยันได้ว่าเป็นคำพูดจริงๆ ที่ออกมาจากปากของซลาตันอิบราฮิโมวิชนะเอ่อให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อฟองฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีโกอิตาเลีย ฟุตบอลอิตาเลีย สื่อต่างๆก็เอาไปเล่นกันนะครับ หลักๆเนี่ยคือเขาโดนถาม นะ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับโรนัลโดแล้วก็เมสซี่ ซลาตันเนี่ยบอกเอาไว้ เขาพูดว่าถ้าว่ากันถึงเรื่องของคุณภาพฝีเท้าอย่างแท้จริงเนี่ย ผมไม่ได้ด้อยไปกว่าโรนัลโดและเมสซี่เลย แต่ถ้าดูถึงเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ย ก็อาจจะใช่ พวกคุณอาจจะรู้สึกว่าโรนัลโดและเมสซี่เนี่ยเหนือกว่าผม เพราะว่าผมยังไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าพวกคุณเนี่ยคิดยังไงกัน ผมไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่า ถ้านักเตะเล่นกันได้ดีทั้งทีม ผลงานส่วนตัวมันก็จะตามมาเอง ผลงานส่วนตัวเนี่ยมันก็จะดีไม่ได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเพื่อนร่วมทีมที่ดีด้วย ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณเนี่ยยังไม่เคยได้บัลลงดอร์เลย คุณรู้สึกยังไงที่คุณพลาดรางวัลบัลลงดอร์ สลาตันตอบว่าไม่เลย ผมไม่ได้พลาดบัลลงดอร์แต่บัลลงดอร์ต่างหากที่พลาดผมไป ลึกๆแล้ว ผมเนี่ยคิดว่าผมเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก ผมไม่คิดว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรนะกับเรื่องฝีเท้า แล้วก็เรื่องของบัลลงดอร์นะ เพราะว่าคุณไม่สามารถเอารางวัลนี้มาใช้ในการเปรียบเทียบนักเตะคนหนึ่งกับนักเตะอีกคนหนึ่งได้ ทุกๆคนต่างก็เล่นในยุคสมัยของตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมที่แตกต่างกัน มันยากเหลือเกินที่จะเปรียบเทียบ ผมคิดว่าทุกคนก็มีเรื่องราวของตัวเอง และก็ต้องเผชิญกับสิ่งนั้น เป็นบทสัมภาษณ์ที่ พอมาตีความเนี่ยมันอาจจะดูเป็นการโอ้อวด แต่ผมว่าเขาพูดไว้ได้ดีมากๆนะครับว่านักเตะ แต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวมีเส้นทางการค้าแข้งที่เป็นของตัวเองไม่ควรถูกนำมาเปรียบเทียบกันโอ้โหอันนี้อ่านแล้วแบบลึกซึ้งกินใจส่วนไอ้ประเด็นที่บอกว่าถ้าพูดถึงคุณภาพของฝีเท้าล้วนๆเนี่ย สลาตันไม่ได้ด้อยกว่าโรนัลโดกับเมสซี่ถามว่า มัน มันน่าเห็นด้วยไหมคือ สลาตันเป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะครับแต่คือเราจะใช้คำว่าเขาอยู่ ผิดที่ผิดทางไปหน่อย ใช้แบบนั้นดีกว่านะคือเป็นคนที่ย้ายหนีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตลอดนะครับย้ายออกจากบาร์ซ่าบาร์ซ่าได้ ยู ซี แอล นะย้ายออกจากอินเตอร์อินเตอร์ได้ ยู ซี แอล คือเหมือนกับโชคชะตาเขากำหนดมาแบบนี้แต่ถ้าเอาเรื่องของฝีเท้าจริงๆอ่ะ ผมก็ว่าสลาตันก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าโรนัลโดไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าเมสซี่เลยก็ไม่ผิดที่เขาจะให้สัมภาษณ์แบบนี้ นะนี่แหละแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ นะก็โอ้โหคือตอนมาอยู่กับบาร์ซ่าก็ไม่ได้แย่จนน่าเกลียดนะครับแต่ตอนนั้นนะมีปัญหาจริงๆนะมีปัญหาเรื่องของเอ่อ ระบบบริหารการจัดการภายในทีมเรื่องของตำแหน่งตำแหน่งเพราะว่าเป๊ปกวาเดโอล่าเนี่ยใช้ลิโอเนลเมสซี่เป็นกองหน้ามันก็เลยทำให้สลาตันเนี่ยเออเขาไม่โอเคกับบทบาทการเป็นตัวสำรองในที่สุดก็ต้องย้ายทีมออกไป นะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ที่เอามาฝากกันนะส่วนเรื่องของลิโอเนลเมสซี่นะครับอัปเดตให้สั้นๆนิดนึงหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจคัดฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้ครับเมสซี่ก็เดินทางกลับสู่ปารีสนะไปร่วมทีมเปแอสเชแต่ว่าเกมในสุดสัปดาห์นี้ครับที่ เปเชเนี่ยจะเจอกับแกลกมงฟุตเมสซี่จะไม่สามารถลงสนามได้นะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถี่เกินไปนะรวมไปถึงเนย์มาร์ก็จะลงให้กับเปเชไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็โอ้โหกว่าจะได้รอเห็นเมสซี่เล่นที่สนามเหย้าของเปเชนี่มันยาวนานเสียเหลือเกินแต่ว่าในข้อกำหนดตอนเซ็นสัญญากับกับสโมสรนะครับเมสซี่มีระบุเงื่อนไขเอาไว้ว่าจะต้องให้เขาเนี่ยนะมองเห็นความสำคัญของโปรแกรมระดับทีมชาติ มากกว่าโปรแกรมของสโมสรคือเมื่อไหร่ก็ตามที่อาร์เจนตินาเรียกตัวเขาไปเนี่ยเปเชไม่มีสิทธิ์นะที่จะปฏิเสธคือเมสซี่เขาต้องการที่จะไปรับใช้ชาติบ้านเกิดอย่างเต็มที่ในช่วงโค้งสุดท้ายแหละเพราะว่าเหลือทัวร์นาเมนต์ใหญ่อีกแค่รายการเดียวนะก็คือฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คงคาดหวังอยู่พอสมควร นะอันนี้คืออัปเดตให้ ทีนี้มาดูโปรเจกต์ของบาร์ซ่าครับการเสริมทัพ สองพั พันยี่สิบสอง ก็ยังคงเกาะติดอยู่กับในชื่อของดานิโอโมครับ แนวรุกจากเบไลซิกนะวันนี้มีการรายงานจากสื่อหลายๆสำนักครับ ใครที่เล่น Twitter หรือใครที่ติดตามสื่อของเอ่อสเปนสื่อต่างประเทศจะเห็นว่าข่าวของโอโมในวันนี้เนี่ยโอ้โหมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับ ทุกๆสื่อนะเล่นเหมือนกันหมดว่าบาร์ซ่าเนี่ยเอาจริงเกี่ยวกับในดีลของโอโมโดยจะมีการเริ่มต้นยื่นข้อเสนอหรือทำการติดต่อไปยังไลซิกเนี่ยในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย จุดเริ่มต้นของข่าวนี้มาจากโอริโอโดเมเนช คนนี้ครับเป็นผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง นะของสเปน เขาบอกว่า ตัวของโอโมเนี่ยก็ต้องการย้ายกลับสู่บาร์ซ่าและสโมสรก็จะพยายามเซ็นสัญญากับเขาในเดือนมกราคมนี้ บาร์ซ่าจะมีเงินที่สามารถใช้จ่ายได้นะหกสิบล้านยูโรครับในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนะคนที่ถามว่าแล้วเงินก้อนนี้มันมาจากไหนมันก็มาจากการขายนักเตะไป ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นแหละครับมีดีลของใครบ้างอ่ะแล้วก็ลองนับดูโมริบา นะเอ่อมีที่เป็นสองก้อนใหญ่ๆก็คือเอเมซงโรยาวสองคนนี้รวมๆกันเนี่ยก็เกือบเกือบห้าสิบล้านยูโรแล้วดังนั้นบาร์ซ่า ไม่ได้มีผลกระทบเรื่องของเงินที่จะเอามาใช้ซื้อนักเตะนะครับแต่ที่บาร์ซ่า เอ่อกระทบหนักจริงๆที่เป็นปัญหาเนี่ยคือเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยอย่างที่โจนาบอต้าบอกครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของค่าเหนื่อยต่อรายได้ลดลงจากหนึ่งร้อยสิบเคลียร์ลงมาเหลือแปดสิบและจะเคลียร์ได้มากยิ่งขึ้นเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นั่นเท่ากับว่า ปัญหาใหญ่ที่สุดของบาร์ซ่าเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วแล้วก็ทำให้พร้อมที่จะเดินตลาดเดินดิวต่อไปตั้งแต่ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ส่วนค่าตัวของดานี่โอโมนะครับตามที่สื่อบอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร มันดูแพงครับมันดูโอเวอร์มากๆด้วยค่าตัวระดับนี้แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยครับว่า หนึ่ง ด้วย potential นะ พัฒนาการของตัวนักเตะที่เขาแสดงออกมาตลอดว่าเขาสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะ ชั้นนำได้เราได้เห็นฟอร์มมาแล้วในศึกยูโร นะและโอลิมปิกกับทีมชาติสเปน นะครับ คือเขาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงจุดเด่นของตัวเอง นะว่าเป็นแนวรุกที่มีความหลากหลายเล่นได้ทั้งสามตำแหน่ง ในแผงแนวรุกไม่ว่าจะเป็นปีกซ้าย ปีกขวาหรือกองหน้า เล่นได้หมดเลยนะบาร์ซ่าอาจจะมองเรื่องของ potential ครับว่าเงินจำนวนเม็ดเงินประมาณนี้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ล้าน มันยังอยู่ในขอบเขตที่สามารถใช้ในการลงทุนได้ ส่วน ทางมาเตโอโมเรโตผู้สื่อข่าวของ Sky Sport ก็ออกมา confirm นะครับว่าดานี่โอโมเนี่ยเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของบาร์เซโลนาและสโมสรจะลองดูในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ไม่กี่เดือนข้างหน้าในที่นี้ก็คือเดือนมกราคมนี่แหละครับ นะตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ครับดานี่โอโมเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ นะเมื่อเร็วๆนี้เลยเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยทำการติดต่อไปหาไลป์ซิกต้นสังกัดของเขาจริงๆในตอนซัมเมอร์ช่วงวันก่อนปิดตลาดวัน deadline บาร์ซ่าเนี่ยติดต่อเข้าไปจริงๆแต่ มันรวดเร็วเกินไปครับตัวเขาเองเนี่ยเขาตั้งตัวไม่ทันโอโมบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปในส่วนของตัวผมเนี่ยผมยังไม่ได้มีเวลาแม้จะคิดเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมสำหรับในตอนนี้สมาธิของผมเนี่ยนะอยู่กับไลป์ซิกผมอยากจะทำฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดผมยังคงรู้สึกสะดวกสบายที่นี่ผมเนี่ยอยากจะลงเล่นอยากจะต่อสู้อีกครั้งกับไลป์ซิกในการแข่งขันระดับ ยุโรปนั่นคือแรงจูงใจของผมในปีนี้นะเท่ากับว่าเขาเป็นการ confirm ว่าบาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจในตัวเขาและมีการติดต่อสอบถามเข้าไปจริงๆสื่อบอกว่าบาร์ซ่า เอ่อเสนอจำนวนเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรในช่วงก่อนปิดตลาดแต่ว่าโดนไลป์ซิกปฏิเสธนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเสียตัวหลักไปเยอะและแล้วก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยนักเตะในช่วงท้ายตลาดเพราะว่ามันหาตัวแทนไม่ทัน อันนี้คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดแต่ทีนี้ผมจะพาทุกคนลองย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์เก่าครับมันจะแสดงให้เห็นว่าตัวของโอโม่เนี่ยเขามีความต้องการอยากจะกลับสู่บาร์เซโลนามากๆเลย อันนี้เว็บไซต์ Bleacher Report นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ตอนเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะสองมกราคม สองพันยี่สิบ นะครับปีที่แล้วดานิโอโมให้สัมภาษณ์กับสื่อเช่นเดียวกันเรามาดูว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างตอนนั้นเนี่ยโอโมยังเล่นให้กับดินาโมซาเกร็บนะยังไม่ได้ย้ายมาอยู่กับไลป์ซิกนะครับเป็นบทสัมภาษณ์เก่าเมื่อปีก่อน ดานิโอโมบอกว่า ตอนที่ผมรู้ว่า บาร์ซ่าเนี่ยมีการติดต่อสอบถามผมมาเป็นรูปธรรมมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาเนี่ยผมมีความสุขมากๆนะบาร์ซ่าเนี่ย พิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะพาผมกลับไปผมเนี่ยมีเวลาหกปีที่ลามาเซียแล้วพวกเขาก็สอนให้ผมเนี่ยรู้ถึงคุณค่าของชีวิตเป้าหมายของผมคือการไปเล่นฟุตบอลยูโร ในตอนนั้นและมันก็อีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางของผมจะเป็นยังไงผมต้องการที่จะพัฒนาฝีเท้าของผมต่อไปถ้าเกิดทั้งสองสโมสรมีการตกลงข้อเสนอกันได้การย้ายทีมก็ควรจะเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนั่นหมายความว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะเอาโอโม่ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับดินาโมซาเกร็บแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับก็เจอปัญหาการเงินเล่นงานครับทำให้สุดท้ายโอโม่เลือกย้ายไปอยู่กับไลซิกที่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขานะครับแล้วก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่เป็นการ confirm ครับว่าทั้งตัวนักเตะ ทั้งบาร์ซ่า อยากจะได้ นะกลับมาร่วมทีมจริงๆและเป็นเป้าหมายของบาร์ซ่าในปี สองพันยี่สิบสอง เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าค่าตัวของโอโม่อยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ถ้าเอาความคิดเห็นของผมนะครับประมาณสี่สิบ ล้านยูโรอันเนี้ยสมเหตุสมผลและแต่เราก็ต้อง เราก็ต้องรู้ด้วยครับว่าทางฝั่งนู้นน่ะไลซิกอ่ะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเคี่ยวคืออาจจะต้องใช้วิธีการต่อรองหน่อยถ้าเกิดเราอยากจะไปได้นักเตะตัวหลักของเขาหรือบางทีเนี่ยอาจจะต้องให้ดานิโอโมเป็นคนที่เอ่อเหมือนกับพยายามผลักดัน ดีลของตัวเองให้เกิดขึ้นค่าตัวมันถึงจะลดลงมานะครับก็ เดี๋ยวรอดูว่าดีลของโอโมเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรแต่นี่คือเป้าหมายจริงๆในปีหน้า ส่วนอีกดีลหนึ่งครับ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แฟนๆบาร์ซ่าถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่า เอ่อสโมสรไม่ให้ความสนใจแล้วหรอถ้าเกิดเอาเงินไปใช้ในดีลของดานิโอโมเนี่ยเจ็ดสิบล้านเนี่ยเอามาทุ่มในดีลของฮาแลนด์ไม่ดีกว่าหรอทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าดีลของฮาแลนด์โอเคว่าซัมเมอร์ปีหน้าค่าตัวของเขาเนี่ยจะลดลงมานะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโร นะเป็นค่าฉีกสัญญาที่เขาตกลงเอาไว้กับทางดอร์ทมุนด์ว่าจะมีผลในปี สองพันยี่สิบสอง ค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่ต้องอย่าลืมนะครับดีลของฮาแลนด์ไม่ได้มีแค่เรื่องของค่าฉีกสัญญาอย่างเดียวมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่จะต้องจ่ายให้กับมิโนไลโอล่าสื่อบอกว่าจำนวนไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านยูโรอ่ะ บวกกับค่าฉีกสัญญารวมเป็น หนึ่งร้อย ล้านละ ไหนจะเป็นค่าคอมมิชชั่นให้พ่อเขาอีกนะครับ อาฟอิงเก้นะ สื่อบอกว่าก็จำนวนใกล้เคียงกับไลโอล่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโร รวมไปถึงค่าเหนื่อยครับ สื่อบอกว่าตอนที่เชลซีติดต่อไปอยากจะได้ตัวฮาแลนด์เนี่ยนักเตะขอค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตีเป็นเงินยูโรก็ประมาณ สี่แสนหก สี่แสนเจ็ด ยูโร สูงมากครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ด้วยเม็ดเงินต่างๆมันโอเวอร์ครับ บางคนอาจจะคิดแบบตื้นเกินไปหน่อยว่าค่าฉีกสัญญามันแค่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร บวกนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเข้าไปแล้ว ดังนั้นบาร์ซ่าจะต้องวางแผนดีๆครับว่าถ้าเกิดอยากจะได้ฮาแลนด์มาเนี่ย จะต้องทำยังไง จะต้องใช้วิธีการพูดคุยยังไง สื่อต้นทางวันนี้ที่รายงานคือ เอลนาซิองนาวครับ เป็นสื่อ หนังสือพิมพ์เจ้าใหญ่ของกาตาลันนะครับ แต่ว่ายังต้องกรองหน่อย เพราะสื่อนี้เนี่ยหลักๆแล้วเขาไม่ได้นำเสนอเรื่องของกีฬาเป็นหลัก นะครับ เขาไม่ได้นำเสนอเรื่องของกีฬาเป็นหลัก เขาเป็นหนังสือพิมพ์ที่ตีข่าวทั่วไปเหมือนบ้านเราอ่ะ เหมือนไทยรัฐ เหมือนเดลินิวส์ พวกนี้ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ siamsport ที่เป็นแบบกีฬาล้วนๆนะครับ ดังนั้นข่าวที่มาจากสื่อนี้ก็อาจจะต้องใช้ฟังหูไว้หูหน่อย เขาบอกว่า มิโนไลโอล่าเนี่ยพยายามผลักดันดีลฮาแลนด์ให้กับบาร์ซ่าในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนคนที่ถามว่าจะทำยังไงไอ้เรื่องปัญหาค่าตัวเนี่ยบาร์ซ่าจะมีจ่ายหรือเปล่า สื่อเอลนาซิอองนาวนะครับเขารายงานบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะพิจารณาใช้อุสมานเดมเบเล่ครับแนบในดีลของฮาแลนด์ไปให้กับดอร์ทมุนด์ เว็บไซต์ตีบูน่าให้ความน่าเชื่อถือของเอลนาซิองนาวสื่อเจ้านี้เอาไว้ที่ สี่ ดาว โดยปกติเว็บนี้เนี่ยเขาเป็นเว็บรวบรวมข่าวสาร และเขาก็จะมีการประเมินความน่าเชื่อถือของสื่อต่างๆ เขาบอกว่า พอฟังได้นะครับ สี่ ดาวนะพอฟังได้ นะเขาบอกว่าบาร์ซ่าวางแผนใช้วิธีการ swap deal ครับระหว่างอุสมานเดมเบเล่กับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เพื่อเป็นการลด cost ค่าตัวของฮาแลนด์ลงมาจากค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร เขาบอกว่าบาร์ซ่าประเมินค่าตัวของเดมเบเล่เนี่ยเอาไว้ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโร ดังนั้น คุณก็หักลบกันไป เหลือส่วนต่างเท่าไหร่บาร์ซ่าก็จะต้องจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์เป็นเงินสดต่อไปนะครับอ่ะถ้าสมมติ ประเมินค่าตัวเดมเบเล่เอาไว้ที่ เอ่อเอาแบบขี้เหร่ขี้เหร่สี่สิบ ล้าน เหลือส่วนต่าง สามสิบห้า ล้านยูโร คิดว่าบาร์ซ่าจ่ายได้ มีค่าคอมมิชชั่นกับไลโอล่า สามสิบ ล้าน อาจจะต้องขอต่อรองหน่อย ขอลดลงมาหน่อยนะ ประมาณเหลือสัก ยี่สิบ ได้ไหม แล้วก็ให้คุณพ่ออีกประมาณ ยี่สิบ นะครับ รวมเป็นแล้วเนี่ยก็เบ็ดเสร็จประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านที่บาร์ซ่าจะต้องจ่ายเพิ่มเติม แต่สื่อเขาก็เชื่อว่าในตลาดซัมเมอร์ปีหน้า พอสถานการณ์ด้านการเงินเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางแล้ว เงินจำนวน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรเนี่ย นะ เป็นเม็ดเงินที่บาร์ซ่าพอที่จะจ่ายไหว ในดีลของฮาแลนด์นะครับอาจจะใช้เดมเบเล่แนบเข้าไปด้วย ถามว่า ถามว่าโอเคหรือเปล่ากับดีลนี้โดยส่วนตัวนะถ้าเกิดฝั่งดอร์ทมุนด์เขาเอานะอันนี้พูดถึงในกรณีที่ฝั่งนู้นเขาเอานะครับเราไม่รู้ว่าดอร์ทมุนด์เขาจะอยากได้เดมเบเล่หรือเปล่าแต่ถ้าเขาเอาขึ้นมาเนี่ยผมสนับสนุน นะอาจจะดูใจร้ายต่อเดมเบเล่แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดบาร์ซ่าไปเอาดานี่โอโมเข้ามาแล้วเนี่ยที่ก็เป็นตำแหน่งปีกเหมือนกัน โอโมเล่นได้ทั้งปีกขวาทั้งปีกซ้ายเหมือนกับเดมเบเล่ครับเล่นได้ทั้งปีกขวาทั้งปีกซ้ายมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่บาร์ซ่าจะต้องจะต้องไปคาดหวังในตัวของเดมเบเล่ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนมันไม่ใช่การผลักไสไล่ส่งอันนี้คือคือการวิเคราะห์ นะครับถ้าเกิดฝั่งดอร์ทมุนด์เขาเขาเอาเขาสนใจเดมเบเล่ดีลนี้สนับสนุนครับ เพราะอย่างน้อยมันก็ช่วยลดค่าตัวของฮาแลนด์ได้และผมรู้สึกว่าแฟนๆบาร์ซ่าหลายต่อหลายคนเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนดีลนี้เหมือนกับผมเช่นเดียวกัน แต่ต้องกรองนะครับต้องกรองเพราะว่าโดยปกติผมตามสื่อ ของสเปนมาเยอะมากๆเอลนาซิองนาวเนี่ยก็ยังเป็นแบบระดับ ระดับรองๆอยู่อ่ะยังไม่ได้แบบเป็นแบบชั้นนำหรือว่าเป็นแบบ tier หนึ่งในเรื่องของข่าวกีฬา นะอาจจะต้องติดตามดูกันอีกต่อไป สองพันยี่สิบสอง นี่คือโปรเจกต์ทั้งสองดีลครับดานี่โอโมกับ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะแฟนๆก็ติดตามดูส่วนเรื่องของกองหลังนะเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์อีกโอ้ซื้อกองหลังก่อนสิก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยตามมาเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆ <laughs> มันยังไม่มีข่าวมาเล่าให้ฟังมันไม่ได้ว่าสโมสรจะไม่ซื้อแต่มันแค่ยังไม่มีข่าวแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะ มาต่อที่เซตินโยเดสครับทางโทนี่กวนมาตี้ครับผู้สื่อข่าวของสปอร์ตเนี่ยก็รายงานว่าตัวนักเตะเชื่อมั่นว่าเขาจะฟิตพร้อมลงสนามได้ในเกมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะด้วยอาการบาดเจ็บข้อเท้าแพลงนะครับตอนนี้ เดสเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายแล้ว นะแล้วก็ยังพอมีเวลาอยู่ครับวันนี้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะ สามวัน ก็ขอให้หายทันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องดวลกับอัลฟองโซเดวีสฝั่งนู้นเนี่ยอัลฟองโซเขาก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาเหมือนกัน นะครับ อ่ะ พูดถึงแบ็คขวาแล้วเนี่ยวันนี้ดานี่ อัลเวสครับ ตำนานแบ็คขวา ชาวบราซิลนะก็ กลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาดูในโลก Twitter นะหลายคนสนับสนุนว่าเอาเลยบาร์ซ่า ไปดึงตัวอัลเวสมาเลยเซ็นฟรีอย่างน้อยเอามาเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาหน่อยเพราะว่าไหนๆก็ปล่อยเอเมซงโรยาวไปแล้วเอามาแย่งตำแหน่งกับเดส นะเอามาแย่งตำแหน่งกับมิงเกซ่าหน่อยด้วยประสบการณ์ของเขาอะไรต่างๆสาเหตุที่แยกทางกับเซาเปาโลเนี่ยเป็นเพราะว่าเซาเปาโล นะ ไม่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยให้กับอัลเวสครับมีปัญหาเรื่องของการค้างค่าจ้างเพราะว่าซาเปาโลเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับตอนนี้ทุกทีม นะได้รับผลกระทบหมดครับไม่ใช่แค่บาร์ซ่าอย่างที่เคยพูดไปก็ทำให้อัลเวสเนี่ยตัดสินใจยกเลิกสัญญากับทาง เซาเปาโลเรียบร้อยนะครับสถานะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์แล้วเขาเนี่ยยังคงอยากเล่นต่อไปยังไม่มีแผนในการแขวนสตั๊ดนะเพราะว่าอยากจะติดทีมชาติบราซิลไป ชิงชัยในศึกฟุตบอลโลกปีหน้า โอลิมปิกที่ผ่านมาครับโอ้โหแสดงให้เห็นแล้วว่าสามสิบแปดยังแจ๋วครับ นะก็ติดทีมไปในโควต้าผู้เล่นอายุเกิน แล้วก็เป็นตัวจริงของบราซิลนะจนในที่สุดเนี่ยก็ได้แชมป์โอลิมปิกเกมด้วย นะครับอ่ะก็รอดูแล้วกันอันนี้เอามานำเสนอเฉยๆว่าเขาเป็นฟรีเอเย่นต์นะแต่ว่าบาร์ซ่าจะเอาหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีข่าวเลย นะครับ เรื่องอันซูฟาติครับอันนี้หลายคนถามนะเรื่องของอาการบาดเจ็บเอ้ยฟาติเนี่ยเอ่อ แย่ลงหรออาการแย่ลงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่แย่ลงแต่คือสื่อเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่า พิจารณาดูแล้วมันยังไม่คุ้มเสี่ยงที่จะรีบส่งฟาติลงสนามก็คืออยากจะขอเวลาในการพักฟื้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งเดือนน่าจะกลับมาได้ประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับคืออยากจะให้กลับมาในในความแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด นะเพื่อลดความเสี่ยง นะครับและตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าก็กำลังดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอันซูฟาติตัวนักเตะต้องการอยู่ที่บาร์ซ่าต่อไปไม่มีความคิดที่จะย้ายทีม นะครับ เอ่อปิดท้ายที่เสื้อแล้วกัน อันนี้เขาบอกว่าเป็นเสื้อที่หลุดออกมานะครับสำหรับของบาร์ซ่าในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็คือเสื้อฤดูกาลหน้า อันนี้คือเสื้อเหย้า นะแล้วก็อันนี้คือเสื้อเยือน นะครับเสื้อเยือนอาจจะเป็นสีทองนะอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็เสื้อเหย้าเป็นประมาณเนี้ย ไม่ค่อยสวยนะคือมันเป็นแบบจำลองอ่ะเราไม่รู้ว่าตัวจริงที่ทำออกมามันจะสวยหรือเปล่า แต่ว่าสปอนเซอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นลาคูเตนแล้วนะครับอาจจะเป็นเจ้าอื่นเพราะว่าลาคูเตนเนี่ยกำลังกำลังจะหมดสัญญาแหละอาจจะเป็นเจ้าอื่นเข้ามาแทน นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเป็นสปอนเซอร์เจ้าไหนนะครับอ่ะนี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ครบถ้วนนะครับทุกอย่างก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ